เอาเลยครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมกลับมากันใน Planet Zoo กันใน part ที่ 9 แล้วนะครับผมเดินทางกันมาไกลจัดอีกแป๊บเดียวก็จะ 10 EP แล้วนะครับผมเริ่มใหม่มาหยอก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 น้องวัวตาย เอ้า โอ้โหยังไม่ได้เจออะไรกันเลยน้องตายไปแล้วทุกคน <laughs> หมูมุกกุ้งเราตายไปแล้วอะทุกคนครับแล้วเหลือแต่หุงอุ่นกับตุ่นต้มนึ่งครับ หุงอุ่นเราก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย <laughs> ไม่เหลือแต่ตุ่นต้มนึ่งแล้วตอนนี้กับน้องชายนะครับชื่อว่าอะไรวะเนี่ย นี่ part ที่แล้วผมไปแก้ตรงนี้มา <laughs> ผมไปนั่งแก้ตรงนี้มานิดนึงอะทุกคนครับ อยู่ๆน้องก็บอกว่าไม่มีน้ำเล่นเฉยเนี่ยครับนี่ผมก็เลยไปทำการแก้มานิดนึงครับเพราะว่าน้องบ่นว่าลงน้ำไม่ได้นะครับนี่เลยอุ้ยลงได้แล้วอย่างงี้ก็ว่ายน้ำกันมันเลยอุ้ยโอ้มาตีลังกาโชว์กันตาย <laughs> ผมอยากเลี้ยงปลาด้วยทุกคนครับมันไม่มีปลา <laughs> ผมว่าถ้าเขาทำปลาขึ้นมานี่น่าจะดีนะเนี่ย ผมจะเอาปลาปล่อยไว้นะครับให้มันว่ายกันแบบดุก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 ข้างในนี้เลยทุกคนครับมันน่าจะน่ารักน่าดูเลยนะถ้าเขาทำปลาทำอะไรให้มันเลี้ยงได้นี่น่าจะ สวยน่าดูเนี่ยผมอยากเลี้ยงปลาทองมากตอนเนี้ยผมกำลังคิดอยู่ว่าหรือผมจะย้ายเขาเรียกว่า alligator มาในนี้ดีนะครับเพราะว่า น้อง alligator นี่มันอยู่ได้หลายตัวนะครับเพราะนั้นก็น่าจะเรียกว่าคึกคักน่าดูเลยเนี่ย ถ้ามันมีหลายตัวแบบว่าว่ายน้ำเล่น อุ้ย เอาแล้วขี้เกียจย้ายเด้อผมว่า แต่ว่ามันก็นานอยู่นะ แต่ว่าเพื่อความ เก็บน้องไปเลยครับผมโอเคเราย้ายกรง <laughs> ย้ายกรงก่อนเนี่ยครับผมนี่เลยแล้วก็เราก็เอา alligator มาในนี้แทนได้ปะ ผมว่าน่าจะโอ้โหพื้นที่น่าใหญ่กว่าฝั่งนู้นแน่นอนทุกคนครับ นี่ไงเราก็ย้าย alligator มาตรงนี้ <laughs> ไม่ได้คึกคักด้วยนี่ไงโอ้โห22 คนกันเลยทีเดียวนะครับ นี่วิ่งแล้ว รีบไปเอาด่วนเลยครับผมคุณมีเวลาอีก30 วินาทีเท่านั้น เร่งมือเลยครับโอเคทุกคนนะผมจะเขาเรียกว่าปล่อยเวลาให้มัน แล่นไปตามธรรมชาตินะทุกคนครับทุกคนจะได้เห็นแบบว่า ทุกช่วงเวลาของสวนสัตว์เนี่ยครับ อุ้ยมาแล้วอุ้ยตัวลูกมาก่อนเลยครับผมว้าวน้องหน้าตาเหมือนจิ้งจกเลย <laughs> อุ้ยมากันอีกแล้วโอ้โหมากันรัวๆ <laughs> ซึมอุ้ยเอาเด็กมาก่อนเลยครับ ไม่มีผู้ใหญ่โอ้โหเยอะโอ้โหโอ้โหว้าวโอ้โหเต็มไปหมดโอ้ โหหรือว่าส่งกันมาเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหโอ้โหแล้วมีแต่เด็กๆเหรออ๋อเด็กมาก่อนเนี่ยครับแต่ผู้ใหญ่มีด้วยอ่ะผู้ใหญ่ <laughs> ผู้ใหญ่ยังไม่มาเลยครับได้บ้านใหม่แล้ว มีบ้านใหม่แล้ววิ่ง <laughs> วิ่งกันอย่างน่ารักอะวิ่งลงน้ำวิ่งตามแบบตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยครับน่ารักจริงครบองค์ประชุม มากันหมดดง <laughs> ตัวผู้ปะเนี่ยอุ้ยตัวผู้จริงด้วยอายุ14 ปีแล้วเนี่ยโอ้โหฝากดูแลด้วยนะครับในคอกนี้เนี่ยมีผู้ใหญ่อยู่ถึง2ตัวกันเลยทีเดียวนะครับ นี่เลยดูแลน้องๆทั้งนะครับ20 คนในนี้ด้วยนะครับผมอุ้ยว่ายน้ำกันน่ารักจัด ดูสิว่าตอนกลางคืนเป็นไงบ้างอุ้ย ยังสวยถึงแม้ว่าไฟ <laughs> ถึงว่าไฟสวนสัตว์เรามันจะน้อยมากเนี่ยครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับนี่อุ้ยโซนนี้สวยจ้าทุกคนครับมีต้นคริสต์ <laughs> มาให้แสงสว่างด้วยครับ นี่ไง มานั่งโต๊ะเล่นกันได้นะครับผมแล้วก็ห้องน้ำเข้าได้นะครับตรงนี้ โอ้โห แต่ว่าโซนอื่นนี่คือยังมืดเลย <laughs> เดี๋ยวผมค่อยติดไฟเข้าไปนะทุกคนครับนี่บ้านน้องแพนด้าเป็นไงบ้างวะเนี่ย โอ้โหนอนกันอย่างสุขสันต์โอเคทุกคนนะวันนี้เรามาสร้างเลยดีครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับผมวันนี้เรามาสร้างกันเลยดีกว่านะ นี่วันนี้มาเลี้ยงตัวนี้นี่ว่ากลับมาเลี้ยง <laughs> แล้วก็มาเลี้ยงสัตว์ที่ค่อนข้างจะอันตรายกันดีกว่านะครับน้องเป็นสัตว์บกที่อันตรายที่สุดในโลกเนี่ยครับเพราะนั้นก็จัดมาเลยแล้วกันนะฮะอุ้ยดูไซส์น้องก่อนนะทุกคนนะเราเลี้ยงเป็น ตัวผู้หนึ่งตัวเมียหนึ่งแล้วกันทุกคนครับอุ้ยแต่ว่าตัวผู้นี่คือโอ้โหทุเรศจัด งั้นเรารอให้เขา reset ก่อนนะทุกคนครับโอเคขั้นตอนนี้เรามาสร้างกรงให้น้องดีกว่าขออนุญาตกด pause ก่อนนะครับขออนุญาตกด pause ก่อนนะครับผมจะทำการที่ผมคิดไว้ทุกคนครับจะเป็น นะครับเป็นทางเดินเรือนะครับผมเข้ามาสู่ นะครับในกรงของน้องฮิปโปนะครับซึ่งในกรงของน้องฮิปโปจะมี <laughs> ที่ผมอยากจะสร้างจาก part ที่แล้วแต่ผมไม่สามารถสร้างได้นะครับมันจะเป็นอควาเรียมนะครับแต่ว่ารอบนี้จะเป็นการออกแบบที่นะครับเส้นทางเดินเรือนะครับที่เข้าไปสู่อควาเรียมเนี่ย ซึ่งนะครับทุกคนอาจจะงงว่ามันคืออะไรนะครับตอนนี้ผมก็งงเหมือนกันผมพูดอะไรวะนะมาเริ่มสร้างกันดีกว่านะครับขออนุญาตปิดสถานีก่อนนะครับผมปิดก่อนนะครับ <laughs> โอ้ ปิดก่อนนะครับผมทุกคนนี้เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่นะครับผมนี่เลยครับ คนมายืนรอนี่ด่าไอ้ซ่าแล้วก็มายืนรอตั้งนานปิดเฉยปิดก่อนนะครับปิดก่อนนะครับ นี่ไว้มาใหม่แล้วผมโอเค เพื่อทำการเขาเรียกว่า รื้อใหม่นะทุกคนครับโอเคตรงนี้ขออนุญาตทำใหม่นะครับขออนุญาตรื้อก่อนนะทุกคนครับนี่เลยปรึดปรึดโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนครับ กรงฮิปโปผมจะให้เข้าทางนี้แล้วกันนะสำหรับคนที่ล่องเรือมานะครับโอเคก่อนอื่นขออนุญาตตีทางใหม่ก่อนนะครับตีทางใหม่แบบนี้ <laughs> นี่จะเป็นการล่องเรือผ่านเข้าไป สู่ช่องแคบเนี่ยครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ ลองต่อทางไปก่อนนะครับนี่ คือมันจะให้อารมณ์แบบว่าล่องเรือผ่านแล้วก็มีโดมปกคลุมเราครับทุกคนครับ แล้วซึ่งจะสามารถเห็นน้องนะครับว่ายผ่านเรือได้ด้วยเนี่ยครับ อย่างนั้นเลยแบบสร้างได้เปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็เราทำงี้ต่อครับนี่จะเป็นการนะครับอย่างนี้เลย <laughs> อาจจะมีคนงงอยู่นะใจเย็นนะครับนี่คือการตกแต่งนะครับ นี่เลยผมไปได้เทคนิคใหม่มาแล้วทุกคนครับมันจะเป็นวิธีที่เราสามารถทำให้น้ำมันสามารถเป็นอควาเรียมได้ทุกคนครับ งงไหมครับ โอเคนี่คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ขั้นตอนต่อไปทำการเจาะ อย่างนี้นะเพื่อที่เป็นการใส่น้ำลงไปนะครับขุดไปครับนี่คือน้ำของน้องนะครับผมโอเค ปรดปรด โอเคนี่เลยครับผมแล้วก็ยกขึ้นมาขุดข้างบนทิ้ง อย่างนี้ yes นี่เลยครับผมแล้วก็ดูสิว่า พอดีกับเรือหรือเปล่า อุ้ยโอเคผมว่าน่าจะได้อยู่นะครับโอเค ซึ่งฝั่งนี้เดี๋ยวผมทำเป็น บนบกให้กับน้องแล้วกันนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นโซนน้ำนะครับให้น้องเข้ามาได้ว่ายเล่นนะครับ โอเคลองใส่น้ำเข้าไปนะครับ ใส่ได้ปะวะ หุ้ย เฮ้ย yes โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนครับแล้วก็ผมจะทำการนี่ จะเป็นการลบพื้นที่ข้างล่างออกนะครับ ลบก้อนลบก้อนลบพื้นก้อนโอเคขออนุญาตทำให้มันเรียบเนียนก่อนนะทุกคนครับมันคือเนี่ยครับเทคนิคเนี่ยทุกคนครับนี่ อุ้ยสวยแล้ว นี่เลยครับผมโอเค นี่ไงพอเรือแล่นมาปุ๊บนะครับเขาก็จะ นะครับเข้าสู่อุโมงค์นะครับแล้วก็ขับผ่านนะครับแล้วก็จะสามารถเห็นน้องเนี่ยแบบว่า ลงช่องกันงี้เลยอย่าเป็นรูอยู่ก็ไม่เป็นไร <laughs> โอเคแล้วก็จะเป็นการขับ ออกไปสู่นะครับด้านนอกนะครับผมแล้วก็กลับเข้าสู่สถานีหลักนะครับอุ้ยแค่คิดก็สวยแล้วทุกคนครับถึงแม้ว่าตอนนี้มันเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้ <laughs> โอเคค่อยๆทำไปทุกคนครับโอเคผมมีปัญหากับไอชิ้นเนี้ยชิ้นเดียวเนี่ยมันไม่สามารถเก็บให้ผมได้เนี่ย หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมเฮ้ย ไปเลี่ยงวะ เฮ้ยยังอยู่อีกอ่ะมันเหลือนิดเดียวเนี่ยโอ้ยเก็บให้หมด <laughs> มันเหลือนิดเดียวเนี่ยไปเลี่ยงวะเนี่ย โอเคดูซิว่ามันจะไปหรือยังนะครับ เฮ้ยไปแล้ว yes ในที่สุด แล้วก็ทำให้เขา จากโลกนี้ไปได้แล้วนะครับนี่เก็บอะไรที่มันแหลมๆออกมานะครับนี่ใช้ทางในการเก็บ <laughs> นี่คือเทคนิคเดี๋ยวทุกคนนี้ไปทำตามกันได้นะครับข้างล่างนี่คือไม่ต้องเนียนก็ได้ทุกคนนะเพราะว่าผมจะเอาหินอะไรมาแปะแล้วมันก็จะเรียบเนียนไปเองนะครับ ทำไงต่อดีวะเนี่ย ขออนุญาต test ก่อนนะทุกคนนะครับเดี๋ยวเราค่อยติดอควาเรียมเข้าไปนะครับนี่อันนี้คือใต้น้ำน้องนะครับนี่ถ้าเราดูมุมนี้ก็จะเป็นใต้น้ำนะครับ เป็นการหลอกเกมนะครับ หลอกเกมไม่พอหลอกกูด้วยนี่ทุกคนนะลองจินตนาการนะเป็นเรือที่แล่นมานะครับ แล้วข้างหน้านี่คือมันสวยมากนะครับ เป็นอุโมงค์ทางเข้าถ้ำหินเนี่ยครับแล้วก็จะแล่นเข้ามานะครับเข้ามาดูน้องว่ายน้ำเนี่ยครับ คือน้องจะลอยยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับอุ้ยแค่คิดก็สวยแล้วนะครับโอเคนี่เลยครับผมแล้วก็ลองทำดีอควาเรียมเนี่ยอควาเรียมขออนุญาตลองใช้เป็นอย่างนี้แล้วกันนะทุกคนครับนี่เลยนี่เลยอุ้ยเข้าได้พอดีเป๊ะ นะครับนี่เลย yes แล้วก็เชื่อมมาได้ปะอย่างนี้ อุ้ยมันกลางแล้ว <laughs> มันกลางหรือแบบต้องให้กลางๆนิดนึงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเรือเขาจะชนนะครับนี่ไงแค่นี้เราก็สร้างได้แล้วนะครับ นี่ไงสิ่งที่ผมคิดไว้เลยจาก part ที่แล้วนะครับ แต่ผมไม่สามารถสร้างได้นะครับดูซิว่าเรือยังไปได้อยู่ปะ วิไม่ชนด้วยทำไมเขา genius ขนาดนี้ครับนี่ไงพอเรือเขาแล่นขับผ่านเข้ามานะครับเขาก็จะเห็น น้องฮิปโปที่กำลังว่ายน้ำอยู่นะครับ อร่อยอ่ะไม่ใช่โอเคแล้วเราก็ทำยาวนะครับทำยาว นี่ขนาดยังไม่เสร็จเหรอเนี่ย ผมไม่อยากจะคิดเลยว่าเรามันเสร็จมันจะทุเรศขนาดไหน <laughs> โอเคนี่เลยครับผมโอเคมันสร้างได้แค่นี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะติดเป็นหินนะครับ เป็นหินเลยเราเป็นคนที่ไหนวะเนี่ยคนสุพรรณวะนี่เนี่ยเวลาน้องอยู่ใต้น้ำก็จะเห็นเรือขับผ่านตรงนี้ด้วยนะครับโอเค อาจจะนะครับแต่ตรงนี้ผมค่อยหาอะไรมาปิดแล้วกันนะทุกคนครับมันยังดูลอยๆอยู่นะครับลอยๆอุ้ยสวยแล้วทุกคนครับโอเคแล้วก็ทำยาวนะทำยาวผมบอกเลยว่าสวนสัตว์ต่อจากนี้นี่คือสนุกแน่นอนนะครับที่ผมคิดไว้อาจจะมีในอนาคตอาจจะมีแบบอาจจะไม่ใช่เรือขับผ่านอย่างเงี้ยจะเป็นให้คนเดินนะครับ ให้คนเดินเข้ามาสู่อควาเรียมของจริงอะเฮ้ย ผมคุยกับใครวะเนี่ยเฮ้ยมันกลางเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยกลางไม่กลางไม่ได้นะครับไม่กลางนี้ชิบหายเลยนะ <laughs> ไม่กลางนี้ชิบหายเลยนะครับ เรือชนกระจกแตกน้ำท่วมโดนน้ำท่วมตายห่ากันอีกตีโค้งออกมาอย่างนี้อุ้ย เนี่ยทุกคนเนี่ยเวลาคนขับผ่านก็จะเป็นงี้นะครับ อุ้ยยังสวย ทำไมเขาสร้างสวยขนาดนี้ครับ ไม่ถึงช่องอื่นเนี่ยครับอาจจะมีบางจุดที่มันแบบว่าไม่เนียนนะครับเราให้อภัยกันได้นะครับ <laughs> ให้อภัยกันได้นะครับนี่โอเคแล้วก็จะเป็นอุโมงค์ทางออกมานะครับถึงประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเค นี่เลยสวยงาม ดูสิว่าเวลาเรือขับผ่านนี่ เขาได้ชนหรือเปล่านะครับ รอเรือมาก่อนอุ้ยมาแล้วนี่ไงเวลาเรือขับผ่านก็จะ อุ้ยผ่านได้จริงด้วย อุ้ย คนคนนี้นี่ไงผ่านได้จริงด้วยไม่ชนด้วย <laughs> นี่ผมบอกเลยว่าพิถีพิถันจัดนี่เลยครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะทำการ เลี้ยงสัตว์เหรอพี่ยัง ติดอันนี้ก่อนติดไอ้กำแพงก่อนนะครับกำแพงข้างๆนี่ครับนี่แต่มันไม่เนียนนะครับตรงข้างๆนี่ผมติดยังไงดีวะเนี่ยอุ้ยอย่างงี้ก็อุ้ยอย่างงี้ก็เหมาะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย อุ้ยอย่างงี้ก็สวยเลยทุกคนครับ อย่างงี้ก็สวยเลยครับ ทำไปผมก็ลุ้นไปว่า เมื่อไหร่จะเสร็จวะ โอเค นะครับเสร็จไป <laughs> เสร็จไปฝั่งเดียวเองอะทุกคนครับทำไงดีวะเนี่ยเหลืออีกฝั่งหนึ่งเลยนะเนี่ยโอ้โห กี่ชั่วโมงวะเนี่ย แต่เพื่อความสวยอะ หายใจเข้าลึก <laughs> เย้ยูเซ่ว้ายังเหลือข้างในอีกเนี่ย ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันทุกคนครับโอเค ข้างล่างเราก็ไว้แค่นี้เหมือนกันเนี่ยเราเน้นความเป็นธรรมชาติ <laughs> อ๋อไม่ใช่อะไรขี้เกียจเนี่ยแหละขออนุญาตดูกรงน้องก่อนนะครับเราจะสร้างกรงน้องตรงไหนดีครับกรงน้องเนี่ยครับที่ผมคิดไว้นะอาจจะเป็น บือก้อนบือก้อนบือก้อนบือกรงน้องก่อนนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราค่อยสร้างใหม่แล้วกันเนี่ย โอเคนี่เลยครับผมบือก่อนบือก่อน <laughs> แล้วก็รื้อทางนี้ด้วยนะครับทำไม <laughs> รู้สึกว่าจะปัญญาอ่อนเกินไปนะครับนี่ feel ข้างบนที่ผมบอกนะจะเป็น feel ที่ ค่อนข้างจะ เป็นภูเขานิดนึงเนี่ยครับเป็นภูเขาเนี่ยครับธีมญี่ปุ่นเนี่ยครับธีมญี่ปุ่นเนี่ยครับจะมีคนสงสัยนะพี่มันธีมญี่ปุ่นยังไงวะเนี่ยโอเคนี่เลยครับผมแล้วก็ขออนุญาตทำให้มันเรียบเนียนสักนิดนึงเนี่ยครับโอเคขยายทางสักนิดนะครับผมจิตแจ่มใสดิ่งดิ่งลงไปดิ่งลงไปอย่างนี้ อุ้ย สวยแล้วนี่ไงเราก็มาเชื่อมกับทางนี้นะครับ นี่โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนครับแล้วก็ อาจจะเป็นเส้นทางสักนิดนึงเนี่ยครับให้กับ เนี่ยครับลูกค้าเนี่ยครับได้เดินเข้าไปเชยชลมโอเคนี่เลยครับผมสวยงามตีกรงให้น้องก่อนตีกรงให้น้องก่อนนะทุกคนครับ นี่เลยกรงของน้องเนี่ยครับ กรงของน้องนี่ผมจะทำไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวนะอาจจะไม่ได้ใหญ่เหมือนสมัยก่อนนะทุกคนครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าการันตีความสวยนะครับนี่ถึงแม้ว่า <laughs> ตอนนี้มันจะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ เหมือนผมสร้างสระน้ำไงก็ไม่รู้ทางเข้าสำหรับพนักงานด้วยนะครับโอเคเข้าทางไหนดีวะเนี่ย พี่พนักงานนะครับเข้าทางไหนครับ พี่จะเข้าทางไหนครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันในตอนนี้ เรู้นะครับผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรลงไปแต่ว่าต้องกลับมาทำใหม่หมดเลย <laughs> ผมเสียสติไปแล้วโอเคทำใหม่สักก็ดีเมื่อกี้มันทุเรศเกินไปขออนุญาตทำใหม่ก่อนทุกคนครับเมื่อกี้ผมรู้ข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วครับเมื่อกี้นี้เราต้องทำอย่างนี้ครับทุกคนนะผมเปลี่ยนใหม่แล้วพื้นที่น้องผมขออนุญาตให้คนดูเขาดูจาก ด้านบนแล้วกันนะนี่โอเคนี่เลย เนี่ยครับพื้นที่บ้านน้องอยู่ตรงนี้นะครับผมโอเคขออนุญาตตีรั้วก่อนนะครับโอเค จะใช้เป็นรั้วไม้อย่างนี้นี่แหละแปะรั้วก่อนแปะรั้วก่อนเดี๋ยวน้องออกนะครับ แปะรั้วก่อนนะครับขออนุญาตลองแค่นี้ก่อนนะทุกคนครับโอเคน้องไม่น่าออกนะครับโอเคเราส่งน้องมาก่อนนะครับ มาแล้วมาแล้ว มายังวะเนี่ย yes มาแล้วผมดูซิว่ามีพื้นที่วิ่งหรือเปล่าอุ๊ยเขียวปืด ขอบคุณครับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับทำการเนี่ยครับหรือก่อนหรือข้างล่างก่อนโอ้โหกว่าจะทำได้ เหมือนมันเริ่มต้นใหม่ยังไงก็ไม่รู้ โอเคขออนุญาต เก็บพื้นที่ดินให้น้องก่อนนะครับผมบอกเลยถ้าผมทำไม่ได้ผมไม่เลิกจริงวันนี้ นู่นนะเที่ยงคืนแน่นอน <laughs> ทำไม่ได้ผมไม่เลิกเนี่ยครับผมบอกเลยถึงแม้ว่าเกมจะบอกว่าเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันผิดกฎ ผิดกฎธรรมชาติแต่ว่าผมจะแหวกนะครับ ถึงแม้ว่าเกมเขาจะไม่ให้เราลบ พื้นที่ดินในน้ำเนี่ยครับผมแต่ว่า เราแหกกฎ ผมเริ่มอัดตั้งแต่นะครับ9 โมงเช้านะครับวันนี้นะครับ9 โมงเช้านะครับ ตอนนี้บ่ายครึ่งมาแล้วครับ บ่ายครึ่งมาแล้วครับทุกคนฟังไม่ผิดเดี๋ยวผมอัดตั้งแต่9 โมงเช้านะตอนนี้บ่ายครึ่งแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะ <laughs> นี่ไงโอเคทุกคนครับเราค่อยทำไปครับ <laughs> เราค่อยทำไปครับทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวมันก็เสร็จสักวันหนึ่งแหละไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นี่แหละโอเคตรงนี้ขออนุญาตทำเป็น ให้มันต่ำๆลงมานิดนึงนะครับนี่เดี๋ยวคนเขาไม่เห็น ล่องเรือมาเดี๋ยวไม่เห็นนะครับงั้นขออนุญาตตกแต่งก่อนนะทุกคนครับน้ำมันลึกเกินน้องเขาจะไม่ชอบเนี่ยครับเพราะนั้นก็ ต้องเพิ่ม พื้นที่น้ำตื้นนะครับนี่ไงเป็นการแก้ปัญหาที่จีเนียจะจัดนะครับนี่ไงอย่ามาบ่นนะครับว่าไม่มีพื้นที่น้ำตื้นนี่ไงเดินลงมาแล้วหรือเปล่า ลงมาแล้วนี่ไง อุ้ยน้องมาเล่นน้ำแล้วโอเคไม่เป็นไรเน้นความสวยงามแล้วกันนะทุกคน <laughs> เน้นความสวยงามนะครับข้างล่างเนี่ยค่อยเอาหญ้าอะไรมาแปะผมว่าน่าจะสวยแล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับทำการ อุโมงค์อีกแล้วเราเพิ่งทำไปเมื่อกี้เนี่ยเอาว่าทุกคนครับถึงแม้ว่า มันจะ ไม่ค่อยเห็นน้องฮิปโปนะแต่ว่าเราเน้นให้คนเข้ามาดูของตกแต่ง ปลอบใจตัวเองอีกแล้วนะครับอาจจะผิดแผนไปสักนิดนึงนะแต่ว่าเราให้อภัยกันได้นะครับผม <laughs> ผมก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะลงมาไม่ได้ หรือว่าเราจะ เปลี่ยนตัวปะ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเราน่าจะย้ายน้องฮิปโปในอนาคตแน่ๆครับเราอาจจะเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าว่ายน้ำเก่งอะไรเงี้ยย้ายมานี่อาจจะเป็น alligator ก็ได้นะ <laughs> ย้าย alligator มาไว้ในนี้แทน ทุกคนครับอาจจะเป็นไปได้ทุกคนครับผมอาจจะย้ายฮิปโปไว้ที่อื่นนะครับแล้วก็อาจจะเอาสัตว์ประเภทอื่นที่แบบว่าอยู่ในน้ำได้นะครับอยู่ในน้ำเป็นหลักนะครับมาไว้ในนี้แทนเฮ้ยผมว่าได้อยู่นะเราถึงฝั่งฝันแล้วทุกคนครับ อีกนิดเดียวเท่านั้น Yes ในที่สุด <laughs> กว่าจะเสร็จอุ้ยเหนื่อยใช่ไหมโอเคขออนุญาต ทำไปก่อนนะทุกคนนะผมอาจจะย้ายน้องไปไว้ที่อื่นแทนนะครับหรือไม่อาจจะสร้างกรงใหม่ให้แต่ว่า กรงนี้อาจจะเป็นของคนอื่นเลย <laughs> คนที่สามารถนะครับมาว่ายเล่นตรงนี้ได้นะครับที่ผมคิดไว้คือเนี่ยคนดูขับมาปุ๊บแล้วเห็นน้องนะครับอย่างนี้เลย อุ้ยต้องสวยแน่ๆทุกคนครับแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรเราไว้แค่นี้ก่อนนะทุกคนครับหวังว่าจะไม่โกรธเคืองกันนะผม โอเคใส่หินเข้าไปก่อนนะครับนี่คือหน้าทางเข้านะครับอุ้ยให้อารมณ์แบบว่ากำลังจะเข้าถ้ำทุกคนครับ กำลังจะเข้าถ้ำเนี่ยครับอุ้ยสวยจ้าสวยแล้วทุกคนครับเหมือนคนจะมาประท้วงเต็มเลยผมยังไม่ได้ใส่ <laughs> ของเล่น enrichment ให้น้องเลยนี่ว่าเนี่ยครับ โอเครอก่อนนะน้องพี่กำลังตบตีกับเกมอยู่นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันทุกคนครับสวยไหมครับ มันยังไม่มีพุ่มหญ้าเดี๋ยวเราใส่พุ่มหญ้าต้นไม้เข้าไปก่อนนะครับโอเคแล้วก็เก็บตรงนี้ให้มันเรียบเนียนได้หรือเปล่าครับ รู้สึกว่าอุโมงค์จะไม่ค่อยเรียบเนียนนะครับนี่ไง อุ้ยใส่อย่างนี้เรียบเนียนเลย โอ้ยสวยจัด คือคนข้างนอกจะไม่เห็นเนี่ยว่า มันเป็นอุโมงค์นะครับ นี่ เดี๋ยวคนมองเข้ามาเนี่ยเขาจะ <laughs> คิดว่ามันเป็นอะไรวะนั่นอะ ปกปิดก่อนปกปิดก่อน สวยงาม โอเคนี่เลยครับผม อุ้ยสวยแล้ว ดูดิแบบว่า <laughs> คนมายืนดูน้องควายตรงนี้ครับแล้วแบบเห็นเรือขับออกมาตรงนี้ด้วยนะครับคือตรงนี้มันจะร่มรื่นมากนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมคอยตกแต่งต่อแล้วกันนะผมบอกเลยว่าวันนี้ไม่เสร็จผมไม่เลิกเล่นนะครับ ต้องทำให้เกมเขารู้นะครับว่าผมนั้นไม่เคยยอมแพ้ต่ออะไรสักนั้นนะครับ กูคุยกับใครอะ โอเค ค่อยๆทำไปทุกคนนะครับนี่ เดี๋ยวมันก็สวยแล้วมันก็เสร็จนี่เรากลับเข้าไปสู่อุโมงค์นะครับโอ้โห เฮ้ยผมรอไม่ไหวแล้วที่จะเข้าไปดูเนี่ยว่ามันเป็นไง <laughs> แต่ว่า ทำก่อนตกแต่งก่อนนะครับนี่ไงตรงนี้อาจจะติดเป็นป้ายอะไรสักอย่างเนี่ยครับ นี่ที่ผมคิดไว้ตอนแรกอาจจะเป็นป้ายฮิปโปตอนนี้น่าจะไม่ใช่แล้ว <laughs> ต่อให้เอาหาตัวอื่นมาเลี้ยงแล้วทุกคนนะครับผมว่าฮิปโปน่าจะไม่เหมาะผมลืมไปว่าน้องมันเขาเรียกว่าอยู่ในน้ำตื้นนะครับน้องไม่อยู่น้ำลึกอะ โอ้โหผิดแผนเลยทีนี้ตัวนั้นผมขออนุญาตใส่ enrichment ให้น้องก่อนนะครับทุกรู้สึกว่าจะมีคนมาประท้วงกันเต็ม <laughs> น้องต้องการอะไรบ้างวะเนี่ยนี่จัดไป ของเล่นน้องด้วยนะครับของเล่นน้องมีอะไรบ้างวะเนี่ยน่าจะมีอันนี้ด้วยนะครับโอเคแล้วก็ นี่โคนนะครับขาดไม่ได้ครับเอาไว้ตรงนี้เลยครับเพื่อมีคนมาดูนะครับนี่เราจะได้เห็นน้องเล่นโคลนด้วยนะครับ สองที่แล้วกันนะจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับผม ถาดอาหาร น้ำเอาไปแดก เลิกประท้วงกันได้แล้วครับ ใครยังประท้วงอยู่เนี่ยจับโยนใส่ฮิปโปแดกแม่งโอเคทุกคนครับ <laughs> ขอจะทำไว้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็ ตกแต่งข้างล่างอีกโอ้โหหรือว่าตกแต่งกันมันเลยวันนี้ ผมบอกเลยว่าอันนี้คือไม่ได้ตกแต่งให้น้องฮิปโปนะครับ <laughs> ตกแต่งให้น้องตัวอื่นนะครับนี่เลยเดี๋ยวเราค่อยไปหาสัตว์น้ำสักตัวหนึ่งนะครับมาเลี้ยงนะครับ ข้างในนี้ผมว่าน่าจะสวย <coughs> เอาละครับถึงขั้นตอนการนะครับตกแต่ง ข้างในน้ำนะครับผมเริ่มจากพุ่มหญ้าก่อน <laughs> ตรงไหนไม่เนียนเราก็ใส่พุ่มหญ้าเข้าไปครับนี่ อุ้ยผมว่าสวยนะเนี่ยทุกคนครับถ้ามันเสร็จอะ ไม่เสร็จมันก็เป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับนี่ไงเราค่อยนี่ไงตรงไหนไม่เนียนแล้วก็อย่างนี้เลย <laughs> ต้นไม้อะไรไม่รู้ครับนี่ต้นไม้ลูกรัก ต้นไม้ลูกรักเนี่ยครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ ยัดหมดนี่ อุ้ยมันก็เริ่มดูดีอยู่ทุกคนครับ เจนนะครับเจนนะครับพุ่มอะไรไม่รู้ครับแต่ว่าผมใส่หมด <laughs> ใส่หมดครับนี่ ฝั่งนี้ด้วยเดี๋ยวเขาจะน้อยใจนะครับอุ้ยต้นไม้มันสวยมากเลยทุกคนครับเนี่ย <laughs> จริงๆมันคือต้นไม้นะครับแต่ว่าผมเอามาทำเป็นพุ่มไม้ในน้ำนะครับอุ้ยผมว่ามันก็สวยนะเนี่ย ยัดเข้าไป อุ้ยสวยแล้วนะครับเริ่มสวยเริ่มสวยนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องตรงนี้สักนิดนึง โอเค ช่องไหนที่มันไม่เนียนเราก็ใส่พุ่มหญ้าเข้าไปครับเนี่ยต้นอะไรไม่รู้ครับโอเคแต่ผมอยากใส่ แม้ว่าจะไม่ได้เกิดในน้ำแต่ผมก็อยากใส่เข้าไปนะครับ นี่ไง คือขับผ่านมาปุ๊บไม่ต้องชมน้องสัตว์เลยครับ <laughs> ไม่ต้องชมเลยครับน้องทรงน้องสัตว์อะไรไร้สาระเนี่ยครับมาดูของตกแต่งกันดีกว่านี่ขับผ่าน ป่าเขาลำเนาไพรนะครับที่อยู่ในน้ำ ไม่ <laughs> มีใครทำเหมือนผมแล้วในโลกใบนี้ หญ้าที่ขึ้นนะครับก็ต้องมีความแตกต่างกันด้วยนะครับ อุ้ยสวยจัด เฮ้ยสวยจริงทุกคนครับ มันสวยไหมครับผมว่ามันก็ <laughs> โอเคอยู่นะครับเรามองให้มันสวยนะมันก็จะสวยให้เรานะครับผม สวยจริงนี่ต้องเพิ่มลูกเล่นอะไรเข้าไปอีกนะทุกคนครับ นี่เลยใครออกเหรอวะเนี่ยโหขยันออกจัด โอ้โหมาเดินเล่นเฉย ไปครับ อย่าดื้อนะครับผมโอเคมันขาดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> ขาดอะไรอยู่ครับทุกคนครับเดี๋ยวนะนี่ไงพุ่มหญ้าตรงนี้ด้วยฮิปโปไม่อยากอยู่ พี่ก็สร้างให้คนอื่นอยู่ซะเลย <laughs> ฮิปโปไม่ยอมลงมาเนี่ยแม่งเอ้ยสร้างสวยๆขนาดนี้ไม่ลงมาได้ยังไงวะเนี่ยไม่มีอะไรสวยไปกว่านี้แล้วแต่ฮิปโปไม่ชอบ โอ้โห ใส่ทุกอย่างนะครับใส่ทุกอย่างที่ใส่ได้ <laughs> โอเคขออนุญาตสร้างใต้น้ำก่อนนะครับนี่วิอะไรก็ไม่รู้ทุกคนครับแต่ว่าวิ สวยจ้าเหมาะกับการอยู่ข้างน้ำซะเหลือเกินนะครับใส่หมด <laughs> ใส่หมดครับ นี่ลากยาวลากยาว โอเคนี่เลยครับผมแล้วก็ ขออนุญาตใส่หินสักนิดนึงแล้วกันนะฮะหินเล็กหินน้อยนะครับผมนี่ยัดเข้าไปครับตรงขอบยงขอบยานะครับนี่เฮ้ยสวยแล้ว อุ้ยสวยจริง โอเคพอมีหินมีอะไรก็ เริ่มสวยนะครับเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเพิ่ม ต้นปาล์มสักต้นหนึ่งแล้วกันนะตรงนี้ นี่ไงข้างน้ำเพิ่มความร่มเย็นให้กับ สัตว์ตัวต่อไปที่ไม่ใช่น้องฮิปโป น้องมันไม่ลงอ่ะโอ้โห นี่มันนอนท่าอะไรเนี่ย <laughs> น้องนอนหลับไปแล้ว หลับไม่พอไม่ยอมลงน้ำอีกต่างหากนี่มันไม่มีอะไรสวยไปกว่านี้แล้วทุกคนครับ โอ้โห โอเคทุกคนครับผมว่าใต้น้ำประมาณนี้แล้วกันนะโอเคเหลือข้างบนนะครับ ตกแต่งข้างบนก่อนยัดต้นไม้ก่อนนะครับต้นไม้บริเวณนี้ขอยัดเป็นต้นไม้ที่ให้ลมแบบ <laughs> อย่างเงี้ยครับให้ลมแบบอย่างเงี้ยครับนี่มีดอกไม้ติด อยู่ตามต้นไม้ด้วยนะครับนี่เลยเราใส่ได้นะไม่ต้องสนใจว่าน้องจะชอบหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเราหาคนใหม่มา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมทำการ <laughs> ปิดไปอย่างนี้เลยทุกคนครับแต่พอมันอยู่ในเรือแล้วมันมองมาปุ๊บเอ้ยทำไมมีพื้นน้ำสองผืนแต่มันจะไม่เนียนนะครับนี่เลยขออนุญาต โบ๊ะปิดก่อนโบ๊ะปิดก่อนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนครับ นี่เลย ตรงช่องว่างๆเดี๋ยวเราใส่เป็น พุ่มหญ้าอะไรนะเอามาบังไว้นะครับเอามาบังไว้นะครับนี่เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเอ้ย มองขึ้นมาเอาผิวน้ำกูอยู่ใต้น้ำนี่หว่าแล้วมองลงมานี่มีผิวน้ำอีกได้ไงวะเนี่ยโอเคผมว่าเริ่มสวยแล้ว นี่ไงพอคนขับมาซึ่งตรงนี้เดี๋ยวไอ้ที่ว่างๆนี้ที่ผมมาหาคนละกำแพงมาปิดเนี่ยครับเขาจะเห็นแค่น้ำที่กำลังขับผ่านเนี่ยครับดูดิเรามองมาผ่านกระจกข้างๆก็จะ อุ้ย ผมมันก็โอเคอยู่เนี่ยเวลาน้องเสียดายน้องมันไม่มาว่ายน้ำตรงนี้นะครับเนี่ยทุกคนเนี่ยถ้าเป็นสัตว์ที่ชอบว่ายน้ำเนี่ยเขาก็จะว่ายมาข้างบนนี้นะครับแล้วก็จะมาอยู่ตรงหัวเราเลยนะครับ อุ้ยใครคิดก็สวยแล้วนะครับอุ้ยขอดูกันอย่างสุขสันต์นะครับผมมันยังไม่ค่อยสวยนะทุกคนครับโอเคผมขออนุญาต ใส่ต้นไม้สักนิดนึงเลยนะรู้สึกว่ามันจะ ไม่ค่อยร่มรื่นเท่าไหร่นะครับต้นไม้ใบหญ้านะครับนี่เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ไอ้ขอบๆที่เหลือทุกคนครับนี่เดี๋ยวเราผมจะใส่หินเข้าไปด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในกรง เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งกันต่อนะครับสำหรับด้านบนเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยงเป็นตัวอื่นแทนนะครับแล้วก็เดี๋ยวย้าย น้องฮิปโปไปที่อื่นแล้วกันนะโอเคมันจะเป็นอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะทุกคนครับเราเน้นใต้น้ำเป็นหลัก นี่ใต้น้ำนี่คือผมนำเสนอจะจับ ดียังสวยอะ โอเคน่าจะได้ประมาณนี้แล้วสำหรับ <laughs> EP นี้นะครับผมโอเคก่อนจากไปครับขออนุญาตตกแต่งพื้นที่โดยรอบก่อนนะครับนี่เดี๋ยวมันไม่ร่มรื่นนะครับจะให้ลมแบบขับเข้าไปสู่นะครับ <laughs> ขับเข้ามาเจอป่าก่อนนะครับแล้วก็เตรียมเข้าไปสู่ในอุโมงค์นะครับผมนี่เดี๋ยว EP ต่อไปเราค่อยมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่เราทำฝั่งนี้ก่อนโอเคครับทุกคนครับจากไปด้วยภาพที่แสนสวยงามตรงนี้นะครับผมถึงแม้ว่า <laughs> อาจจะผิด อาจจะผิดแผนไปนิดนึงนะสำหรับน้องฮิปโปมันไม่ยอมว่ายน้ำอ่ะผมนึกว่ามันจะว่ายน้ำมาเว้ยทุกคนครับ กลายเป็นผิดแผนเฉยสิ่งที่ผมคิดไว้นะครับผมทุกคนจะได้เห็นแน่นอนนะครับใครอยากให้เลี้ยงตัวอะไรต่อไปนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมว่าคลิปนี้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ ครับเสียงแหบ เย้ หินไม่ตรง